ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Believe in Mind เรื่องของใจใครว่าไม่สำคัญ เป็นกันไหมคะ อยู่ในเมืองใหญ่ที่มีทั้งแสงสีเสียง ผู้คนมากมาย แต่ในใจรู้สึกว่างเปล่า ความเหงาอาจไม่ได้เกิดจากการอยู่คนเดียว แต่มันเกิดจากการขาดความเชื่อมโยงทางใจ เราอาจมีเพื่อนในโซเชียลเป็นร้อย แต่กลับไม่มีใครดูเป็นเพื่อนเราได้จริงๆสักคน วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่อง Urban Loneliness ความเหงาแบบคนเมืองที่เกิดขึ้นได้แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ชีวิตในเมืองใหญ่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ เราต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้า กลับถึงห้องก็แค่ล้มตัวลงพัก วันวันหนึ่งอาจจะไม่ได้คุยกับใครหลายคน อาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน คนขายกาแฟ หรือกับป้าร้านขายข้าว แต่ทุกบทสนทนากลับเป็นเพียงการสื่อสาร ไม่ใช่การเชื่อมโยงทางใจเลยด้วยซ้ำ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า emotional disconnection หรือภาวะที่เราขาดความสัมพันธ์ทางใจ แม้จะไม่ได้อยู่ลำพัง เมืองที่วุ่นวายทำให้เรามี connection มากมาย แต่ไม่ค่อยมี connection ที่ลึกซึ้ง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ วัฒนธรรมของความเร่งรีบ ทุกคนต่างยุ่งกับเป้าหมายของตัวเอง จนไม่มีเวลาสนใจคนรอบข้าง จริงๆ แล้วเราอาจจะชินกับการอยู่คนเดียว แต่ลึกๆ หัวใจก็ยังโหยหาการได้รับฟังและการเข้าใจ และเมื่อความต้องการนั้นไม่ได้รับการเติมเต็ม ความเหงาก็เลยเกิดขึ้น แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงดี ข้อแรก กลับมาเชื่อมโยงกับตัวเอง ลองถามใจตัวเองดูว่า ตอนนี้เรารู้สึกยังไง เพราะการเข้าใจตัวเองคือก้าวแรกของการเข้าใจคนอื่น การสร้างบทสนทนาที่มีความหมาย ลองเริ่มพูดจากใจเช่น วันนี้รู้สึกเหนื่อยจัง หรือช่วงนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยโอเคเลย คุณอาจจะตกใจว่าแค่คำตรงไปตรงมานี้ทำให้คนอื่นเปิดใจกลับมามากแค่ไหน หรือว่าเราอาจจะลองหา community ที่เราเป็นตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็น run club กลุ่มหนังสือ หรือกลุ่มจิตอาสาต่างๆ เพราะการที่เราได้อยู่ในที่ที่เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง สามารถช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวได้มหาศาลเลย สุดท้ายนี้นะคะ ความเหงาไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่มันคือเสียงเบาๆจากใจว่าเราต้องการ connection กับผู้คน บางทีเมืองใหญ่อาจไม่เคยเงียบ แต่หัวใจเรากำลังต้องการใครสักคนที่ฟังอยู่จริงๆ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในตอนนี้ และหวังว่าหลังจากนี้คุณจะรู้สึกว่าไม่ได้เหงาอยู่คนเดียวอีกต่อไป ขอบคุณค่ะ